สวัสดีครับ พบกับรายการ Sport Talk The Hero รายการกีฬาสำหรับเด็กและเยาวชนที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจของอดีตนักกีฬาทีมชาติไทย ที่ประสบความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมากมาย สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติในฐานะฮีโร่นักกีฬา ซึ่งบุคคลเหล่านี้ล่ะครับที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชน ในการที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมา จนก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติ แล้วก็ประสบความสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่ที่สร้างเอาไว้ สัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากสุดยอดอดีตนักกีฬายิมนาสติกลีลาหญิงทีมชาติไทย เธอเป็นแชมป์ซีเกม1สมัยนะครับ นักกีฬาคนเก่งที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ในขณะนี้ก็คือปิยรัตน์ ธนะพัฒน์ไปติดตามประวัติและเรื่องราวที่น่าสนใจของเธอได้ในช่วง Born to Be ครับ Born to Be สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด เซรั่มทองนัชชา สวยครบจบในขวดเดียว สลายฝ้าหน้าเนียนใส ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ ตรีนิธิคาส ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปิยรัตน์ ธนะพัฒน์ผมว่าชื่อนี้เนี่ยถ้าใครเป็นแฟนกีฬายิมนาสติก เมื่อสักประมาณ 20 ปีถึงไหม
เกินค่ะ
เกิน 20 ปีนะฮะ นี่คือราชินียิมนาสติกลีลา แชมป์ประเทศไทย 5 เหรียญทอง 6 เหรียญทอง แล้วก็ไปสร้างเหรียญในกีฬาซีเกมมาหลายต่อหลายเหรียญ
ค่ะ
ย้อนกลับไปนิดนึงนะฮะ ตอนสมัยเด็กๆเนี่ยบาสเป็นคนจังหวัดอะไรฮะ
กรุงเทพค่ะ
อ๋อเกิดที่กรุงเทพเลย
ค่ะ
ย่านไหน
ลาดกระบังค่ะ
ลาดกระบัง มีพี่น้องกี่คนนะฮะ
มีสองค่ะมีพี่ชายคนโต
แล้ว พี่ชายเป็นนักกีฬาไหม
เล่นบอลค่ะ
อ๋อ
จริงๆจริงๆทางครอบครัวเป็นนักกีฬาค่ะ
คุณพ่ออ่ะ
คือเริ่มจากคุณลุงก่อนนะคะคุณลุงเป็นนักฟุตบอลทีมชาติ
คุณลุงชื่อ
ณรงค์ธนะพัฒน์
อ๋อ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็แต่คุณพ่อเนี่ยไม่ได้เป็นทีมชาติเล่นแต่ท่านเล่นกีฬาฟุตบอลกับบาสเกตบอล
คุณแม่
ไม่ไม่
ฮะ ตอนสมัยเด็กๆเนี่ย ก่อนที่บาสจะมาเจอกับยิมนาสติกลีลา เล่นกีฬาอะไรมาบ้าง ว่ายน้ำ
อาจารย์รู้แล้วว่าไม่ต้องถาม
<laughs> <laughs> ผมล้อเล่นคือเด็กทุกคนน่ะพอโตขึ้นมาหน่อยปุ๊บเนี่ยพ่อแม่ต้องส่งไปเรียนว่ายน้ำ
ใช่ค่ะเป็นพื้นฐานใช่ค่ะ
เดี๋ยวจมน้ำเดี๋ยวไปเล่นน้ำไม่สนุก
ใช่ค่ะ เรียนที่กกทค่ะตอนเป็นเหมือนภาคกีฬาซัมเมอร์อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะก็เรียนว่ายน้ำแต่ว่ามันเป็นกีฬากลางแจ้งใช่ไหมคะ
อืม ครับ
พอจบตรงนั้นเราก็เข้ามาดูกีฬาในร่มด้วยแบบในตึกอะค่ะมันจะเป็นการจัดเรียงห้องที่เป็นห้องยิมเป็นห้องแรกใช่ไหมคะ
ใช่ซ้ายมือเดินเข้าไปซ้ายมือห้องยิมนาสติก
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นเข้าไปก็ไม่ออกมาเลยค่ะ
<laughs> เข้าไปฝังตัวอยู่ในโรงยิมนาสติกเลย
<laughs> ในบ่อฟองน้ำ
ไปชอบอะไรที่ยิมนาสติกเข้า
อันดับแรกบัสเข้าไปเนี่ยเห็นว่าเหมือนพี่เขาแบบไปตีลังกาเหมือนเป็นกายกรรมอะไรกันอย่างเงี้ยเราก็แบบหวือหวาใช่ไหมคะและที่นั่นมันจะมีแทมโพลีน
อืม เตียงสปริง
ใช่ค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยตื่นเต้นอะไรเงี้ยค่ะแปลกดีก็เลยแบบ
ใช่ใช่ อือฮึ
ก็อยู่ในนั้นไม่รู้ทำไมเหมือนกันค่ะไม่ไปดูกีฬาอื่น
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตอนนั้นบาสยังจำได้ไหมครับว่าตอนนั้นอายุเท่าไหร่
6 ขวบค่ะบัสจริงๆอะบัสเริ่มเล่นอยากยิมเป็นยิมสากลค่ะ
พอฝึกยิมนาสติก artistic ไปได้ระดับหนึ่ง มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตถึงได้เปลี่ยนไปเป็นยิมนาสติกลีลา
มันเป็นมีอยู่ช่วงหนึ่งคือจะมีเพื่อนอะค่ะที่เขาเล่นยิมนาสติกเขาแบบเหมือนแขนหัก
บาดเจ็บให้เราเห็น
ใช่ค่ะ แต่ตัวหนูไม่ได้กลัวแต่ว่า
พ่อแม่กลัว
<laughs> ใช่เขาบอกเลิกไหมเลิกเลิกเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงป่ะ
ใช่ค่ะแล้วประจวบกับ
อ่า
ตอนนั้นนะคะมียิมนาสติกลีลาเข้ามาในประเทศไทยเขาบอกว่าให้ไปเล่นว่ายน้ำกับไม่ก็ต้องเล่น ยิมนาสติกประเภทเนี้ยเขาเราไม่รู้ชื่ออยู่ไหมคะ
ตอนนั้นเรียกยิมนาสติก
ลีลา
rhythmic หรือว่า
ใช่ค่ะลีลา
ยิมนาสติกลีลานั่นเองถ้าอย่างนั้นครูที่สอนยิมนาสติกลีลาให้กับบาสคนแรกเลย
อาจารย์ไก่ค่ะอาจารย์จินตนาประเสริฐศรี
ตอนนั้นยังชื่อจินตนาประเสริฐศรีตอนนี้เป็นดร.กุสุมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ประเสริฐศรีอุปนายกสมาคมยิมนาสติกคนปัจจุบันเนี่ยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พอไปเจออุปกรณ์ที่มันเป็นผู้หญิงผู้หญิงอะ
จริงๆถามบาร์เล่นไปงั้นๆนะคะ
จริงเหรอ
<laughs> เพราะว่าแม่เดี๋ยวคุณแม่ให้เลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราเล่นไปได้แล้วเราจับอุปกรณ์มันแบบชำนาญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อาจารย์ก็ส่งแข่ง
นี่ไงจุดเปลี่ยนของชีวิตมันอยู่ตรงการส่งเข้าแข่งขันนี่แหละ
ตอนนั้นก็ยังเฉยๆอยู่ค่ะแต่จริงๆเอาจุดประสงค์จริงๆของหนูที่แบบอยากเป็นเลยนะคะ
โอ้ ยคนนี้ อืม
ตอนที่เรายังไม่ได้มีโอกาสแข่งนะคะรุ่นพี่บาสที่เป็นทีมชาติอะค่ะ
อือฮึ
เขาต้องขออนุญาตยืมลูกบอลบาสที่บาสได้มาก่อนตอนสั่งไปแข่งแมตช์รายการอะไรไม่รู้ของพี่เขาค่ะ
อืม อืม
เราก็โอเคให้ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วมามีอยู่วันหนึ่งลงหนังสือพิมพ์ค่ะรุ่นพี่คนนี้เขาลงรูปทำยิมอยู่แล้วมันมีลูกบอลเรา
ของเรา
ลงเราก็เลยแบบลูกบอลเราได้ออก สื่อหนังสือพิมพ์ต่อไปตรงนั้นต้องเป็นเราอันนี้ก็คือเริ่มจุดเปลี่ยน้
หนังสือพิมพ์แล้ว โอ mindset เริ่มมาเลย
ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ค่ะอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งกับเรื่องที่สองตอนแมตช์เมื่อกี้ที่บัสบอกแมตช์ชิงแชมป์ที่ไม่ได้เหรียญใช่ไหมคะ
อืม อืม
เราแข่งปุ๊บเราแบบก็ไปเจอต่างประเทศทำไมเขาถึงมีแบบธงประเทศ ธงประเทศติดเราก็เอ๊ะทำไมชุดวอร์มเราไม่มีมันเป็นโลโก้แบบอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะอยากมีแบบนี้เสร็จแล้วก็เลยแบบเหมือนมาถามอาจารย์ว่าทำยังไงแบบ
อ่า
เราอยากมีแบบนี้ค่ะก็เคยไปซื้อแบบให้คุณแม่ไปหาซื้อธงแล้วเหมือนจะแบบมาเย็บเอง
อืม อืม
อยากจะมีแต่ทีเนี้ยก็เคยรู้เคล็ดมาว่าเพราะว่าถ้าติดธงอันนี้แล้วอะค่ะจะเดี๋ยวจะไม่ได้ติดจริงๆเคล็ดค่ะก็เลยกลายเป็นว่า
อุ้ยน่ารักจริงๆ อืม อุ้ยมันเป็นเคสนะอ๋ออ๋อ
เก็บธงนั้นเอาไว้
อืม
โดยที่ไม่ได้แปะอะไรแค่นั้นเลยค่ะ
สุดท้ายธงนั้นอีกนานไหมกว่าจะได้แปะ
ก็หลายปีเหมือนกันค่ะเพราะตอนนั้นที่บัตแข่งตอนนั้นบัตอายุแบบ7 ขวบไงคะ
อ๋อยังเล็กอยู่เลยยังเล็กอยู่เลยอ่ะ
ยังเล็กค่ะค่ะ
ได้ติดธงผืนแรกที่เป็นผืนระดับเยาวชนยุวชนหรือว่านักเรียนไทยเมื่อไหร่
ตอนอายุ 12ค่ะตอนนั้นเป็นแมตช์นักเรียนอาเซียนเป็นยุวชนทีมชาติค่ะก่อนที่จะขึ้นในรุ่นใหญ่
ว้าว อ่าฮะอ่าฮะ ผลงานของปีนั้นเป็นไงบ้าง
ตอนนั้นได้2เหรียญเงินค่ะคือทีมประเภททีมแล้วก็บุคคลรวมอุปกรณ์
อืม ว้าว
2เหรียญเงิน
ที่สำคัญที่สุดธงไตรรงค์ติดที่หน้าอกคุณแล้วนี่ตอนนี้รู้สึกยังไงกับการติดธงครั้งแรกในชีวิตเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็อันนี้แหละค่ะ <laughs> คงจะไม่ไปตีลังกาแล้ว <laughs> อันนี้แหละค่ะความใฝ่ฝันของเราแล้วก็
มาแล้วนี่
ที่สำคัญพอแบบหลังจากนั้นผ่านมามันมีแบบรูปที่เราได้ลงที่เขาใน
หนังสือพิมพ์ไง
เดลินิวก็เลยสองเด้ง ก็เลยแบบที่เราคิดไว้มันก็แบบใช่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เราทำได้แล้วนะหนึ่ง
ใช่
ธงที่ซื้อมาไม่ต้องแตะปิดเองแล้วแต่ว่ามีสปอนเซอร์ติดให้เรียบแล้วเรียบร้อยสอง
ติดให้ใช่ค่ะ
ไออุปกรณ์ที่ฉันถือตอนนี้มีรูปฉันแล้วนะ
ได้ลง ใช่ค่ะใช่
อ๋อนี่เป็นความสำเร็จเลยนะฮะ
คือเราเห็นภาพ ในใจกับทางความคิดก่อนนะคะ
กำลังคุยสนุกเลยนะเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาดูนะครับว่าสาวน้อยตัวเล็กๆคนนี้ทำยังไงถึงสามารถที่จะไปคว้าเหรียญในระดับซีเกมมาได้แล้วก็เข้าร่วมการแข่งขันในระดับเอเชียนเกมด้วยสักครู่กลับมาคุยกันครับติดธงไตรรงค์ในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ภูมิใจค่ะ
ซีเกมที่เชียงใหม่ครั้งนั้นนี่โรงยิมแทบแตกเลยนะผลงานของบาสกับทีมชาติไทยเป็นไงบ้าง
คว้าเหรียญทองประเภททีมค่ะค่ะ
Hall of Fame สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด เซรั่มทองนัชชาสวยครบจบในขวดเดียวสลายฝ้าหน้าเนียนใส ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงที่ 2 นะครับ ช่วง Hall of Fame เมื่อสักครู่นี้คุยกับบาสปิยรัตน์ธนพัฒน์สุดยอดนักกีฬายิมนาสติกลีลาหญิงทีมชาติไทย
ค่ะ
เห็นบอกว่าหลังจากที่จบจากการแข่งขันแมตช์นักเรียนอาเซียนเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ย บาสเองยังคว้าแชมป์ประเทศไทย
ค่ะ
ถัดมาอีกชิงแชมป์ประเทศไทยในช่วงคาบเกี่ยวกันระหว่างตอนที่เป็นเยาวชนกับขึ้นมาเป็นประชาชน
อ๋อก็คือช่วงที่เป็นเยาวชนใช่ไหมคะเราก็แข่งแล้วก็ได้6เหรียญทองเป็นเหมือนกับช่วงปีนั้นๆแล้วพอปีถัดมาค่ะอายุบัตรเปลี่ยนใช่ไหมคะก็รุ่นขึ้นอีกรุ่นหนึ่งก็แข่งเหมือนกันค่ะ
ครับ ฮะ ครับ
ก็ได้อีก6เหมือนกันค่ะ
ก็เป็นแชมป์ประเทศไทยอีก6เหรียญทองเหมือนกันโอ้โหสุดยอดเลยเอาละทีนี้ชีวิตจะเริ่มหนักขึ้นเมื่อเรา
ใช่ค่ะใช่
ติดธงไตรรงค์ผืนใหญ่ที่หน้าอก
ค่ะ
ในนามนักกีฬาทีมชาติไทยที่จะไปแข่งขันซีเกม
ค่ะ
เห็นบอกว่าซีเกมครั้งแรกเนี่ยโชคดีมากเลยได้เล่นที่บ้านตัวเอง แต่ว่าเป็นที่เชียงใหม่ที่ประเทศไทย
ที่เชียงใหม่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ติดธงไตรรงค์ผืนใหญ่ในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ภูมิใจค่ะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่แบบดีใจมากๆก็คือในส่วนที่เราได้มีโอกาสได้เข้า เฝ้า
โอ้อันนั้นยิ่งใหญ่มากนะ
มากค่ะอันนี้คือเป็นภาพในใจที่แบบเราไม่เคยคิดมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ใช่ไหมฮะยังเป็นความทรงจำ
ใช่ค่ะ
นะครับซีเกมที่เชียงใหม่ครั้งนั้นนี่โรงยิมแทบแตกเลยนะผมจะบอกให้ผลงานของบาสกับทีมชาติไทยเป็นไงบ้าง
ก็คว้าเหรียญทองประเภททีมค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
สำหรับบาสได้1เหรียญทองทีมค่ะ
ครับ ส่วนสมาชิกในทีมตอนนั้นก็รู้สึกจะมีหลายคน
จะมีวรรณฤดีหาสมบูรณ์พี่โอนะคะเป็น senior แล้วก็อัญชยาแย้มสุคนแพทย์หญิง
นี่ก็ โอ้ครับ ฮะปูเป้ฮะ
ทันตแพทย์ ค่ะแล้วก็มีสรวณีธนธนิตเป็นรุ่นน้องมาอีกคนหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
เสร็จจากซีเกมครั้งนี้แล้วชีวิตเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนเลยค่ะเพราะว่าเราต้องรับผิดชอบมากขึ้นแล้วก็เป้าหมายเราก็
อืม
ชัดมากขึ้นต้องบอกก่อนค่ะว่าในแมตช์ชิง ซีเกมครั้งนั้นเป็นครั้งแรกที่ใหญ่สำหรับบาสแล้วเราก็เหมือนโชว์ผลงานในบ้านเราสำตัวบาสเองนะคะไม่เกี่ยวกับทีม
ใช่ ครับ อืม
ไม่ค่อยดีไม่ค่อยพอใจ
ตัวบาสเองนะ
ใช่ค่ะก็เลยบอกกับตัวเองว่าแบบเราต้องทำให้ดีขึ้นกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลับมาฝึกซ้อมอย่างหนักอีก 2 ปีเพื่อที่จะไปซีเกม
ใช่ ใช่ ถัดไปค่ะ
ถัดไป
ที่อินโดนีเซียอินโดนีเซียเราต้องบอกก่อนว่าพอเป็นประเทศที่เขาเหมือนกับ มีคนที่เป็นมุสลิมด้วยหรืออะไรอย่างนี้ผสมผสานใช่ไหมคะเขาก็เลยเหมือนกันจำกัดเหรียญ
จำกัดเหรียญในการแข่งขันเพราะว่ามันเกี่ยวกับการแต่งตัวด้วย
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็เขาก็เลยให้เหลือแค่2เหรียญก็คือประเภทบุคคลรวมแล้วก็ประเภททีม
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเลยค่ะอีก4อุปกรณ์คือไม่มีไม่จัดไม่ให้
ไม่จัดเลย ฮะเป็นความได้เปรียบของเจ้าภาพเขา
ใช่ค่ะเป็นเรื่องปกติ
แล้วปีนั้นทีมชาติไทยได้มากี่เหรียญ
ได้เหรียญทองแดงได้เหรียญทองแดงทีมค่ะ
ครับ นอกเหนือจาก2ซีเกมมันยังมีเอเชียนเกมอีก
ค่ะ
ตอนที่จะได้ไปเอเชียนเกมนี่คือมันใหญ่กว่าซีเกมอีกเป็นหลายเท่าตัวเลยตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ เหมือนกันค่ะเป้าหมายคือแบบ บาสจะเป็นคนที่แบบตั้งเป้าไว้อยู่แล้วว่า ทำต้องทำให้สุดอะค่ะ ที่เท่ากับชีวิตที่เราจะมีแมตช์อะไรให้มาเราต้องแบบไปให้สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเดิมก่อนหน้านี้ค่ะเราก็ไม่เคยคิดค่ะว่าจะมีโอกาสได้ไปเอเชียนเกมใช่ค่ะ
ครับ เอเชียนเกม ครับ
แต่ว่าพอเป็น ในแมตช์ที่ไทยด้วยแล้วก็รวมถึงกับ องค์ประกอบหลายๆอย่างนักกีฬาด้วยสมาคมด้วยหลายๆอย่างค่ะเราก็แบบสู้กันจนแบบ
ครับ
ได้ไปถึงจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ แต่ว่าคนที่ Impact Arena เมืองทองธานีที่เชียร์ยิมนาสติกลีลาทีมชาติไทยในฐานะประเทศเจ้าภาพก็ฮือฮาไม่ใช่น้อยนะ
มากค่ะ
เราทำได้สมศักดิ์ศรีเจ้าภาพนะแต่ว่าเราต้องยอมรับว่าเราสู้ญี่ปุ่นจีนเกาหลีไม่ได้แต่ว่าก็ถือว่าเป็นความประทับใจ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาบอกว่างานเลี้ยงมันย่อมมีเลิกลา ใช่ไหมฮะ ถึงวันที่บาสเองจะต้องเลิกเล่นทีมชาติไทยตอนนั้นหลังจากการแข่งขันแมตช์อะไรฮะ
บ้านเลิกหลังจากเอเชียนเกมค่ะจริงๆไม่ได้คิดว่าจะเลิกนะคะแต่ว่าหลังจากเอเชียนเกมค่ะปีถัดมาเป็นซีเกม
ครับ
บัสจำไม่ได้ว่าเป็น บรูไน
บรูไนก็ไม่จัดอีก
เป็นมุสลิมไม่จัดเลยค่ะ
ไม่จัด
ค่ะ
ครับก็ไม่จัดยิมนาสติกเลย
ก็เลยกลายเป็นว่าเรารอต้องรอไปอีก1ปีเอาแล้วอีก2ปีรอไปอีกมันเหมือนกับก็กลายเป็นสะใช่ค่ะ
กลายเป็น 4 ปีเลย ฮะ
เลยมันทิ้งช่วงบัสก็เลยกลับมาคิดว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นเราแบบ ถอนตัวแล้วมาพัฒนาเยาวชนรุ่นหลังๆดีกว่าเพื่อให้ในสี่แทนที่เราจะ ฝืนตัวเราไปใช่ไหมคะเราก็ถอยตัวเองกลับมา
ครับ ตอนที่เลิกเล่นตอนนั้นอายุเท่าไหร่ละ
18ค่ะ
18สำหรับยิมนาสติกลีลาถือว่าเยอะไหม
ถ้าในไทยก็ปกติค่ะ
ต่างประเทศล่ะฮะ
ต่างประเทศส่วนใหญ่ก็จะ20กว่า25
ก็ยังเล่นได้อยู่ว่างั้นเถอะเพียงแต่ว่า
ใช่ค่ะแต่ว่า เขาจะต่างกันนะคะเขาจะเป็นเหมือนเป็นโรงเรียนแบบพัฒนาไปเลยแต่ของที่ไทยเนี่ยจะการเรียนกับกีฬาจะแบบต้องคู่ขนาน
ต้องคู่ขนานกันไปพอพูดถึงการเรียนปุ๊บเนี่ยบาสไปจบปริญญาตรี
ที่จุฬาค่ะ
นี่ก็คือเด็กโครงการช้างเผือก
ใช่ค่ะ
ฮะสาขา
วิทยาศาสตร์การกีฬาค่ะ
ได้นำมาใช้ไหมปัจจุบัน
ใช่ค่ะ
เยอะเลยนะฮะ
ค่ะ
พอตัดสินใจเลิกปุ๊บเนี่ย บาส ทำงานเลยไหม
จริงๆบัสทำช่วงคาบเกี่ยวตอนเป็นนักกีฬาค่ะก็เริ่มสอนแล้วค่ะ
ไปสอนที่ไหนฮะตอนนั้น
เริ่ม ที่กกทเนี่ยแหละค่ะ
เวลาที่เราได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กๆมันมีความสุขยังไง
คือเราจะเห็นตั้งแต่ day one ของเขาอะค่ะจนวันที่เขาแบบเริ่มเปลี่ยนแปลงและพัฒนาทั้งความคิดสภาพจิตใจแล้วก็ทางด้านร่างกายอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า
ครับ
เราภูมิใจที่เราสามารถพัฒนาเยาวชนรุ่นต่อๆไปได้
ครับกำลังคุยสนุกเลยนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอพักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับมาดูว่าสิ่งที่เธอตั้งใจเอาไว้เธอได้ทำจริงๆนะครับแต่ว่าแตกยอดไปเป็นอีกหลายต่อหลายอย่างจะเชื่อไหมครับว่านี่คือผู้ออกแบบท่าเต้นระดับประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับสำหรับน้องบาสเดี๋ยวสักครู่กลับมาคุยกันในช่วง To Beyond ครับ
เป้าหมายสูงสุดก็จริงๆบัสอยากจะพัฒนา เยาวชนในทุกๆด้านที่บัสมีความสามารถถ้าบัสไปยืนในจุดนั้นนะคะแล้วเราได้รับมอบหมายหน้าที่ให้ทำ
ครับ
บัสก็จะทำให้สุด
To Beyond สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด เซรั่มทองนัชชา สวยครบจบในขวดเดียว สลายฝ้าหน้าเนียนใส ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ Silver Sport by Eureka กลับมาที่ตาม Sport Talk The Hero ในช่วงสุดท้ายครับ ช่วง To Beyond เมื่อสักครู่นี้คุยค้างกับบาสเอาไว้ว่าชีวิตของเธอ พอจบจากการเป็นนักกีฬาทีมชาติ เธอก็อยากจะเป็นครูเป็นโค้ช ปัจจุบันได้เป็นจริงๆ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นอีกสาขาหนึ่งที่หลายๆคนรู้จักกัน นั่นก็คือสาขาของ dance อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าชีวิตมันผันไปตรงนี้ได้ยังไง
ค่ะ เริ่มอย่างนี้ค่ะตอนที่เรายังเล่นกีฬาอยู่ใช่ไหมคะตอนอายุ11ได้มีโอกาสขึ้นคอนเสิร์ตของพี่เบิร์ดธงชัยแสดงเสร็จเราก็ไปยืนดูพี่ๆเขาที่เป็นแดนเซอร์หรือคอรัสอะค่ะแล้วเราเหมือนกันค่ะภาพในหัวคือเราอยากเป็นแบบนี้ค่ะพอบาสเลิกตอนอายุ18ใช่ไหมคะแล้วจากในวงการกีฬาไปบันเทิงเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างมากแล้วเราไม่รู้จักใครเลย
ครับ ครับ อืม
พอมาปี4ช่วงนั่งทำการบ้านอยู่อะค่ะก็เปิด
อืม
FM อะไรเงี้ยฟังเขาก็มีการประกาศว่าแบบเปิดรับออดิชั่นแดนเซอร์หนูก็จดเลยค่ะเบอร์โทรตึ๊ดๆไปที่
ครับ อืม
A-Time แล้วก็ไปสมัครเพื่อเรียนแล้วก็ออดิชั่น
ครับ
แล้วก็ช่วงนั้นของพี่เบิร์ดก็มีการแบบจะเปิดอัลบั้มใหม่แล้วก็เปิดรับแดนเซอร์
ครับ ครับ
แล้วก็ได้ออดิชั่นเข้าไปเป็นแดนเซอร์ของพี่เบิร์ดเลยค่ะ
ฝันที่เป็นจริงเลย
ใช่ค่ะใช่อันนี้คือ step ที่1ทีนี้มันจะมีอดีตคืออย่างนี้ค่ะวันที่เราตอนอายุ11ได้ขึ้นไปบนคอนเสิร์ตใช่ไหมคะพอทุกอย่างเสร็จสรรพแล้วทุกคนไปถ่ายรูปแต่หนูกับคุณแม่ไปห้องน้ำแล้วไม่ได้ถ่ายรูปสุดท้ายได้เข้าไปถ่ายรูปแต่ทั้งหมดในกล้องนั้นนะรูปพี่เบิร์ดกับหนูอะเสียคุณแม่ก็ร้องไห้เราก็ร้องไห้อะไรเงี้ยคุณแม่ก็พูดมาว่าแล้วชาตินี้เราจะมีโอกาสได้แบบได้อยู่ใกล้เขาไหมทีเนี้ยื
อ ม
วินาทีนั้นหนูก็บอกคุณแม่ไปเลยค่ะว่าได้แม่เชื่อหนู
อืม
แล้วพอวันที่เราออดิชั่นแล้วเราได้ขึ้นไปบนเวทีใช่ไหมคะก็เหยียบอยู่บนแผ่น stage แผ่นเดียวกับพี่เขาแต่ว่า
ว้าว
เราอะให้คำมั่นสัญญาคุณแม่ไว้ว่าจะต้องแบบต้องได้อยู่ใกล้ๆแล้วก็แบบ take care พี่เขาตามความฝันเราแล้วก็มีรูปให้กับคุณแม่
อืม
ก็ใช้เวลาในการแบบพัฒนาตัวเองเพื่อไปอยู่ตรงจุดนั้น
พอเสร็จจากเป็นแดนเซอร์เสร็จไปเป็นครูสอนเต้นยังไง
ค่ะในขณะที่เราเป็นแดนเซอร์ค่ะก็ได้มีโอกาสแบบกับทางค่ายให้แบบเริ่มสอนค่ะ
เอาละชีวิตการเป็นแดนเซอร์ผ่านมาชีวิตการเป็นครูสอนเต้นผ่านมาแล้วมาถึงจุดที่เป็นผู้ออกแบบท่าเต้นได้ยังไง
เราค่อยๆแบบมีชั่วโมงบินแล้วก็ฝึกมาใช่ไหมคะที่เราก็ทำการบ้านจากแบบใน
ครับ
reference ต่างๆหรือโจทย์ทางที่เขาให้มาอย่างเงี้ยค่ะก็
อือฮึอือฮึ
อย่างล่าสุดอย่างเงี้ยค่ะก็ ทำเกี่ยวกับในเรื่องของการพัฒนาเกิร์ลกรุ๊ป หรือว่าพวก
อืม
ศิลปินที่เป็นไอดอลอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ แล้วถ้าสมมติว่าเด็กๆและเยาวชนสนใจอยากจะ เต้นให้เก่งด้วยและแถมมียิมนาสติกลีลาประกอบด้วยอะไรประมาณนี้จะสามารถเรียนกับครูบาสได้ที่ไหน
ตอนนี้ของบาสอยู่กับทางบริษัทค่ายเพลงอันหนึ่งชื่อว่าข้าวสาร
อือฮึ
เดี๋ยวเร็วๆนี้มีเปิดออดิชั่นแล้วค่ะ
โอ้น่าสนใจติดตามได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พี่ตู่ถามบาสนิดนึงว่า แน่นอนที่สุดพอเราก้าวมาถึงจุดนี้เนี่ยเป้าหมายสูงสุดของอาชีพที่บาสตั้งเอาไว้บาสอยากจะไปถึงไหน
เป้าหมายสูงสุดก็ ถ้าจริงๆบาสอยากจะพัฒนา เยาวชนรุ่นหลังๆค่ะ
ครับ ครับ
ในทุกๆด้านที่บาสมีความสามารถถ้าบาสไปยืนในจุดนั้นนะคะแล้วเราได้รับมอบหมายหน้าที่ให้ทำ
อือฮึ ครับ
บาสก็จะทำให้สุดเพราะด้วยตัวเองเป็นคนแบบ
ฮะ สุดๆอยู่แล้วเห็นบอกว่าล่าสุดเนี่ยทางสมาคมยิมนาสติกแห่งประเทศไทยจะให้บาสเข้าไปช่วยสมาคมด้วย
สุด <laughs> ตอนนี้เข้าแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็คือเป็นในส่วนในหน้าที่ของบาสเป็นส่วนในการพัฒนาด้านการเต้นแล้วก็
ฮะ
พัฒนาเทคนิคเต้นยังไงเต้นได้ เต้นเป็น
ครับ
เต้นต้องสวย
ครับ
เพื่อนำไปใช้ประยุกต์กับในการแข่งขันของยิม
ฮะถ้าสมมติว่าเด็กๆและเยาวชนเขาอยากจะเก่งแล้วก็อยากจะมีความรู้อยากจะเดินสายเดียวกับที่พี่ป้าทำได้เนี่ย
ค่ะ
จะบอกเด็กๆเยาวชนว่าเขาควรจะต้องเริ่มต้นยังไงแล้วก็พัฒนาตัวเองยังไงบ้าง
ค่ะอันดับแรกต้องเด็กๆเขาต้องรู้ก่อนนะคะว่า ใจเขาอยากเป็นใครอยากจะเล่นกีฬาอะไร
อืม อืม
ถ้าเขาอยากเล่นยิมนาสติก ก็มาเรียนรู้เรื่องกีฬายิมนาสติกเพราะจริงๆอะค่ะกีฬายิมนาสติกปลายทางมันต่อยอดไปได้
ครับ
หลายอย่างมากจากกีฬาอื่นหรือในแวดวงบันเทิงหรือในชีวิตประจำวัน
ครับมาเป็นผู้ประกาศข่าวเหมือนอาจารย์ตู่นี่ไง
ต่างๆ <laughs> ได้หลายแขนงเลยค่ะ
นี่ มาจากยิมนาสติกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
มาเป็นผู้ออกแบบท่าเต้นแบบบาสอย่างนี้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ค่ะ
น่าภาคภูมิใจนะฮะเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าไม่กี่คนหรอกที่จะสามารถทำได้อย่างนี้สุดท้ายนี้ทางรายการมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆจะมอบให้นะฮะเป็นเสื้อสวยๆจากยูเรกานำไปสกรีนด้านหลังว่า Sport Talk The Hero นั่นหมายความว่า บาสเป็นฮีโร่ในดวงใจของแฟนกีฬาชาวไทยแล้วก็เป็นฮีโร่ในดวงใจของรายการเราด้วยนะฮะแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยเป็นคนที่ต้องอยู่กับสปอตไลท์อยู่กับแสงไฟเวลามีคอนเสิร์ตนู่นนี่นั่นทำงาน พออายุเยอะๆขึ้นกระก็จะขึ้นฝ้าก็จะขึ้นหน้าก็จะคล้ำ อันนี้ดีมากๆเลยเซรั่มทองนัชชาสวยครบจบในขวดเดียวสลายฝ้าหน้าเนียนใส อันนี้ยกไปให้บาสใช้ได้ ตลอดทั้ง 3 เดือนเลยก็ว่าได้นะฮะ5ขวดเพราะขวดหนึ่งเนี่ยใช้ได้ต่อ 1 เดือนอันนี้ใช้ดีมากๆพี่ตู่ใช้อยู่นะครับแล้วก็เห็นผลเลยว่าหน้าตาดีขึ้นจริงๆนะฮะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
สุดท้ายนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณนะฮะต้องขอขอบคุณบาสที่สละเวลาวันนี้สละเวลาเจียดเวลาการทำงานแวะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชนให้เขาได้เห็นว่าคนที่มีความสามารถในกีฬาก็สามารถที่จะต่อยอดไปทำอาชีพที่ประสบความสำเร็จได้
ค่ะ
วันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ ปิยรัตน์ ธนะพัฒน์ สุดยอดนักกีฬายิมนาสติกลีลาหญิงทีมชาติไทยเจ้าของเหรียญทองซีเกมซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติและนำความสุขมาสู่แฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศ สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติในฐานะฮีโร่นักกีฬาของรายการ Sport Talk The Hero ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทยจะคอยเป็นกำลังใจและติดตามผลงานอันยอดเยี่ยมของฮีโร่นักกีฬาผู้นี้ตลอดไป ต้องยอมรับนะครับว่ายิมนาสติกลีลานั้นสามารถที่จะพัฒนาและก็ต่อยอดไปยังอาชีพอื่นๆได้ไม่ว่าจะเป็นครูสอนเต้นหรือแม้แต่ผู้ออกแบบท่าเต้นนะครับซึ่งครูบาสทำได้ดีจริงๆนะครับแต่ว่าน่าเสียดายวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี น้ำมันพืชตราองุ่น เซรั่มทองนัชชา ทิพยประกันภัยมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย สบู่สมุนไพรอิงออน พรีเมียร์ตะกร้อไทย ตรีนิตี้คาร์ส ซิลเวอร์สปอร์ตบายยูเรกา และสถานที่ถ่ายทำพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย สำหรับแฟนๆรายการที่ต้องการติดตามชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถที่จะเข้าไปกดไลค์และติดตามชมได้ทางแฟนเพจที่ปรากฏขึ้นหน้าจอในขณะนี้นะครับสัปดาห์หน้าเรายังมีนักกีฬาทีมชาติไทยอีกหลายคนที่จะเข้ามาพูดคุยกันในรายการลาไปก่อนพบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลา 13:30 น.ทาง T-Sports Channel สวัสดีครับ อะไรที่ทำให้นาทีมีความรู้สึกว่าการเล่นกองหลังก็ทำให้คนจดจำได้
คือกองหลังอ่ะจะโหดจะเตะจะเข้า
อะไรประมาณนั้น
ประมาณนั้นแต่ผมก็จะไปสไตล์หนึ่งอ่ะผมอาจจะเล่นแบบคลาสสิกหน่อยครับ
หลอกล่อคู่ต่อสู้หน่อย
ครับแบบเล่นไม่ได้แบบเกเร
ไม่ได้รุนแรง
ครับมันก็เลยเตะบอลแม่นเอาบอลขึ้นไปจ่ายมันก็เลยดูแปลกๆกว่ากองหลังคนอื่นเขาครับ
ดูคลาสสิกหน่อย
ครับ <laughs> ก็
ว่างั้นเถอะว่างั้นเถอะ
ครับผม